สวัสดีจ้า ข้าวเม่าคลุกเขาก็เฮ็ดเสร็จแล้ว ก็สิห่อข้าวต้มต่อ เอาข้าวเม่าคลุกห่อกับ นี่เลยกล้วยอบน้ำผึ้ง เฮ็ดข้าวต้มข้าวเม่าคลุกต่อเลยเด้อจ้า เฮ็ดแล้วเรียบร้อยถ่ายคลิปเรียบร้อย นี่จ้านี่จ้าข้าวเม่าคลุกของเรา ห่อเจี๊ยะ อืม โฟตแซ่บ ตักแบ่ง ให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วก็สิแบ่งเฮ็ด ข้าวต้มพร้อมพี่น้อง อันดับแรกก็ตักใส่จานไว้กินกับกาแฟก่อน กินกาแฟช่วงบ่ายกับพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่บ่กินดอก เธอกินบ่เป็น อืมแต่มันแซ่บ เบาหวานกะยามันเถาะบ่ได้กินดุดอก ป๊าดทิโต บ่แซ่บสิไปไสอยู่พี่น้องเอ้ย แบ่งใส่กล่องไว้กิน แล้วก็สิ ใส่กระปุกใส่กล่อง เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่จะใส่ช่องฟรีซเวลาจะกินก็ออกมาวางไว้ในอุณหภูมิปกติ นะคะ ผู้ใดใจร้อนก็เข้าเวฟแล้วก็กินเลยจ้านี่ นี่ก็แบ่งไว้กินเป็นคาบๆค่ะ ส่วนตัวนี้จะกินกับกาแฟ เอาไว้ก่อน จากนั้นเท่ากับสิ จัดการ นี่เลยน้ำใบเตยเราเหลือใช่ไหมเปิดไฟไปเลย น้ำใบเตยเราเหลือจากคลุกข้าวเม่าเราก็จะใส่กะทิลงไป เล่นไม่ยากรู้จักกินรู้จักทำ มันบ่ได้ยากได้พี่น้อง บ่ต้องเติมอะไรเคี่ยวกะทิให้มันเข้มข้น แล้วก็เอา ลงมาใส่นี้ เราก็สิตัดกล้วยไว้เลย ซื้อมาเทื่อนึงซื้อมาอันนึงเราก็ได้กินหลายเมนูได้พี่น้องค่ะน้องหมูจะเค็ด ใบตองบอกก็ต้องไปสรรหา กระดาษเลยจ้า กระดาษทำขนมอบนี่แหละจ้านี่เดี๋ยวจะทำให้ดู มันไม่ได้ยากอะไรเลย ไม่ต้องไปซื้อหรอกใบตองน่ะ นี่เลยจ้า แม่น้อยก็ได้กินโอ้ยฮอด ฮอดปีหน้าพุ่นละจ้า นี่ก็สิ ลงนี่ จะได้ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ ดึงเอาค่ะ น่าจะไปตัดเป็นสอง อืม บ่ยากเลยล่ะพี่น้อง ตัดถ่าไว้เลย ซ้ำซ่าเฮาเคี่ยวกะทิ เดี๋ยวจัดการก่อนจ้ะ แล้วเรียบร้อยใบตองกล้วยก็อยู่นี่ <laughs> เกลี่ยงแล้วเรียบร้อย ง่ายๆบายแม่ใหญ่น้อยอู้อุ้ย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  ง่ายๆบายแม่ใหญ่น้อยเห็นแล้ว ลืมกะทิข้าตะเกียนตอง หอมเมดบ้านบัดนี้ <laughs> เคี่ยวกะทิก่อน เคี่ยวมันบกกว่านี้อีก จะลมๆคือน้ำต้มไก่ นี่ก็ได้กินสี่คาบห้าคาบก็ตักไว้สำหรับกินกาแฟเนาะ เอาไปเก็บก่อน เอา รอ จะห่อแล้วจะนึ่งให้เสร็จ จะได้ไปหาอาบน้ำกินกาแฟกาแฟ ห่อนก็สร้างหัวมันอดเอา <laughs> สวยแน่บ่สวยแน่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องฝีมือเฮาเอง ยังไงเราก็แกะกินอยู่ดี โอ้ยห่อน มันรอเย็นบ่ไหวพี่น้องจ๋า สวยแน่บ่สวยแน่ก็ตามภาษาเนาะ มันร้อนมันร้อน ก็จะได้ประมาณนี้จ้า ใส่ตัวรอนึ่งไปเลย รวดเร็วไวทันใจ หนึ่งข้าวเดียวก็ได้ หนึ่งแค่มันเข้ากันแล้วก็พักแค่นั้นพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างมันสุกหมดแล้วเนาะ หนึ่งให้มันแน่นเข้า ให้มันสุก ให้เข้ามันตึงขึ้นจังซี่เนาะค่ะเนาะ เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวรอสุก เอาสิ เอาสิ ข้าวต้มข่อยก็สุกแล้วจ้า เนี่ย ให้มันโหไปติ มันสิบ่แซ่บมันสิไปไส ข้าวเม่าคลุก ข้าวต้ม ข้าวเม่าใส่พุ่นเด้ ใส่กล้วยพุ่นเด้เพิ่นว่า กล้วยน้ำผึ้งพุ่นน่ะ ยังฮ้อนอยู่ท่านผู้ชมจ้า อะไรก็แซ่บแล้วจ้าวันนี้นั่น ไปแล้วเด้อจ้า มีคนถ้ากินกาแฟอยู่นะจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ